จังหวัดระยองด้วยแรงศรัทธาประชาชนแห่เข้าคิวจองเหรียญมหาโภคทรัพย์หลวงปู่สุข ลัทธเมโธ วัดหนองฆ้อ ศิษย์เอกหลวงปู่ทิม อิสริโกแห่งวัดละหารไร่ เมื่อเวลาหกนาฬิกาที่วัดหนองฆ้อตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนายนิพนธ์เสียงจันทร์พร้อมทีมงานได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปรับใบจองเหรียญมหาโภคทรัพย์หลวงปู่สุข ลัทธเมโธ วัดหนองฆ้อจำนวน สองพัน คิว โดยการจัดสร้างครั้งนี้เพื่อหารายได้สมทบทุนยกพื้นศาลาการเปรียญและนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ บรรยากาศในช่วงเช้ามีผู้คนให้ความสนใจหลั่งไหลกันมาจากทั่วทุกสารทิศเปิดรับบัตรคิวเวลา หกนาฬิกาแต่มีประชาชนมายืนเข้าแถวรอตั้งแต่ตีสี่ เป็นภาพประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของการจองวัตถุมงคลในยุคนี้ โดยมีกติกาว่าผู้ที่จะรับบัตรคิวได้นั้นจะต้องโชว์ผลตรวจ เอ ที เค ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และต้องมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ทองสุขรุ่นใดก็ได้ติดตัวมาด้วยเพื่อแสดงว่าศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทองสุขจริงๆ ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาคณะกรรมการได้ทำการคละฉลากคูปองเหรียญมหาโภคทรัพย์เนื้อต่างๆอาทิเนื้อทองคำจำนวนหนึ่งเหรียญ เนื้อเงินหน้ากากทองคำสามเหรียญเนื้อนาคหน้าทองคำหนึ่งเหรียญชุดกรรมการจำนวนสิบห้าชุดและเนื้ออื่นๆอีกจำนวนหนึ่งพบมีโชคดีที่จับได้เนื้อทองคำมีผู้ที่รับเช่าต่อหน้าวัดพร้อมเสนอราคาให้จำนวน หกพัน บาทซึ่งราคาทองคำจองอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทบวกให้อีก หกพัน บาทรวมต้องจ่ายเป็นเงิน แปดหมื่นห้าพัน บาทแต่ราคาในตลาดพระน่าจะอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท หลังเสร็จสิ้นจากการแจกบัตรคิวคุณนิพนธ์ได้มอบรางวัลพิเศษเป็นคูปองเหรียญมหาโภคทรัพย์ให้แก่ผู้ที่ใส่วัตถุมงคลหลวงปู่ทองสุข มาจำนวนหกองค์ขึ้นไปเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ที่มีศรัทธาในตัวหลวงปู่ คุณนิพนธ์ยังได้กล่าวอีกว่าวัตถุมงคลสายหนองฆ้อที่ทางคุณนิพนธ์เจ้าของร้านบริษัทระยองรีไซเคิลสร้างทุกรุ่นคุณนิพนธ์รับเช่าคืนและรับฝากหากใครต้องการใช้เงินแต่ยังไม่อยากปล่อยผมก็ยินดีเก็บไว้ให้ หลวงปู่ทองสุข ลัทธเมโธ ปัจจุบันอายุ แปดสิบหก ปี เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่ทิม อิสริโก แห่งวัดละหารไร่ เกจิชื่อดังแห่งภาคตะวันออก จึงไม่แปลกที่วัตถุมงคลทุกรุ่นของหลวงปู่ทองสุขจะได้รับความนิยม วัตถุมงคลรุ่นนี้จัดสร้างโดยคุณนิพนธ์ ระยองรีไซเคิล จะเข้าพิธีพุทธาภิเษกในวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สั่งจองสามารถมารับวัตถุมงคลได้ที่วัดหนองค้อในวันที่ เจ็ด ตุลาคม ถึง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คูปองหนึ่งใบรับพระหนึ่งองค์เท่านั้น คูปองอยู่กับใคร คนนั้นคือเจ้าของ ระวังเรื่องการซื้อขาย หากไม่มั่นใจ ให้ติดต่อผ่านแอดมิน หรือตามศูนย์จองของวัดหนองค้อ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด หก สอง หนึ่ง เจ็ด หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า แปด ศูนย์ แปด เก้า หก
นี่เรารับซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ
เอ่อทองคำซื้อมาหกพันครับ
อ๋อ
นาคห้าพันครับ เออ
ซื้อราคาที่ไม่ได้แกะ
ซื้อซื้อแกะแล้วครับ ซื้อแกะแล้วซื้อบ่วงมาครับ เออ
อันนี้เราเราเราคาดว่าราคาจะไปถึงเท่าไหร่ครับ
ทองคำตอนนี้อ่า มีคนเขาให้อยู่แสนครับ วงนอกครับ
เท่าไหร่นะฮะ
แสนหนึ่งครับตอนเนี้ย
หนึ่งแสนบาทนะ
ครับผม
อ๋อนับเป็นเหรียญแรกของวันนี้เลยใช่ไหมฮะที่
ใช่ครับคือคือคือรายการจองเนี่ยจะมีแค่ทองคำองค์เดียวกับเนื้อนาคองค์เดียวของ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 ทั้งหมดสองพันคิว
อ๋อสองพันคิวนี่มีทองคำแค่
มีมีมีอย่างละหนึ่งครับ
อย่างละหนึ่งนะอ๋อแล้วเรา
อ่าพอดีมีคนโชคดีเขาจับได้ก็ไปซื้อบ่วงเข้ามาครับ
วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างครั้งนี้นะครับ อันดับแรกก็คือบูรณะศาลานะครับ ยกพื้นศาลาและปูหินอ่อน อันดับต่อไปก็คือวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ จะมีการบริจาคโลงศพหนึ่งร้อยใบนะครับ ให้กับมูลนิธิ แล้วก็หลังจากนั้นไป จะมีโลงศพที่อยู่ที่วัดหนองค้อนะครับ จะสร้างเป็นโครงการฌาปนกิจ สำหรับท่านที่ยากไร้นะครับ ที่วัดหนองค้อจะไม่จำกัดนะครับ ท่านที่ยากไร้ที่มีความต้องการใช้โลงศพอันดับแรกก็สำหรับประชาชนที่อยู่รอบวัดหนองค้อนะครับ ติดต่อรับได้ตลอดเวลานะครับ ไม่จำกัดสัญชาตินะครับ จะเป็นประชาชนคนไทยหรือจะเป็นพี่น้อง เพื่อนบ้านนะครับ ที่มีความเดือดร้อนยากไร้นะครับหลวงปู่สุขวัดหนองค้อท่านเมตตาที่จะเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับ อนุเคราะห์ให้ทุกท่าน
โอแหงนขึ้น โอแหงนขึ้น แหงนกล้องขึ้น
แต่ให้เห็นว่าครอบอ่ะครอบวัดอ่ะ ลุงครอบวัดอ่ะดูเลย
News24 เดชาสุวรรณสารภาพข่าว นิราชทิพย์ศรีรายงาน